จะปลูกอีกก็ลงไปครับ จะเอาลึกแค่ไหน โอ้โห นี่ เห็นไหม วันหนึ่งจะปลูกกี่ต้นนะครับ การปลูกพงปลูกผัก ปลูกต้นไม้เป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องขุดดินอีกต่อไปแล้วเพื่อนๆ ถ้าจะปลูกต้นไม้เหรอ มีกล้ามา ขุดดินแค่นี้ นี่ ได้รูสวยๆ อย่างนี้เลย ปุ๋ยคงปุ๋ยคอกใส่ไป กล้าใส่ไป ฝังจบแล้ว นี่ จะปลูกอีกก็ลงไปครับ จะเอาลึกแค่ไหน โอ้โห นี่ เห็นไหม วันหนึ่งจะปลูกกี่ต้นนะครับ ไม่ต้องพกจอบพกเสียมไปแล้ว พกแค่ดอกสว่านเจาะดินตัวนี้ไปครับ อยากจะได้รูใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ มีหลายขนาดเลยนะครับ แล้วก็ได้รูสวยๆ อย่างนี้นะครับ พร้อมปลูกแน่นอน มีกงมีกล้า จะปลูกวันละกี่ต้นก็ปลูกไป ขอแค่คุณมีดอกสว่านเจาะดินตัวนี้นะครับ ใช้ดีขนาดไหน สว่านตัวเล็กๆ ยังเอาอยู่เลยครับเพื่อนๆ คมเจาะดีมากครับ วัสดุแข็งแรงแน่นอน นี่ครับ ดินคงดินแข็งเอาอยู่แน่นอนครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ กำลังมองหายังไม่มีใช้ กดที่ตะกร้านี้ได้เลยครับ ตรงปกแน่นอนเลยจ้า